นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป โอ้ No, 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 no. ฉัน จะขอรักเธอแม้นานเท่าไร เพราะว่ารักที่เคยให้ไปหนึ่งคำนี้ฉันมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอด
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ให้คำว่ารักลิศกับลิศนะครับ
ที่ ปล่อยให้รักทำงานเบาๆ
ลิศโชคดีมาก ได้มาเจอกับทุกคน
ในใจฉันและเธอร่ำลาด้วย
ลิศสัญญาว่าลิศจะกลับมาให้ได้
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้
คุณครูมาอยู่ที่นี่เพียงระยะเวลาแค่หกเดือนเท่านั้นนะคะ แล้วคุณครูก็จะต้องไป อยู่ที่อื่นนะคะ ไปรับตำแหน่งที่อื่นซึ่งเป็น สิ่งที่คุณครูนั้นไม่ได้คาดหวังนะคะ
ถึงแม้ว่าบ้านครูยาอยู่ไกลนะคะ แต่ครูยาก็มีความสุขที่จะมาโรงเรียนบ้านสิโปนะคะ เพราะว่ารู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็ครูยาก็รู้สึกผูกพันนะคะ ที่โรงเรียนบ้านสิโปแห่งนี้นะคะ
ที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอความสันติสุขทั้งสองท่านเลยนะครับขอให้ครูทั้งสองท่าน มีความสุขในที่ทำงานใหม่ มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานทุกคนขอบคุณมากครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ ขอให้คุณครูทั้งสองท่านนะครับมีความสุขกับที่ทำงานใหม่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ให้อดทนในการทำงานนะครับโชคดีครับ
ขอให้ครูซีตีและครูยามีความสุขในที่ทำงานใหม่นะครับ
ใช่ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณครูยาและก็ครูซีตีนะคะ ก็อย่างน้อยๆเราก็เคยได้ร่วมงานกันนะคะ ระหว่างข้างโต๊ะฉันก็ไม่มีเธอแล้ว ฉันก็จะคิดถึงเธอตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองนะคะก็ ถือว่า เป็นความ สำเร็จนะคะอีกขั้นหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆนะคะก็ขอให้ มีความบรกัตในหน้าที่การงานนะคะขอบคุณค่ะ
อ่
อัสสลามุอะลัยกุมจ้า ขอให้ทุกๆย่างก้าวของน้องๆนะคะมีความแต่มีแต่ความบารอกัตนะคะ
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำ
เฮ้ อำลาได้แล้ว
ค่าเท่าไร
ความสำเร็จไม่เคยทรยศไม่ไม่ต้องพยายามไม่เคยสับไม่เคยทรยศใครในที่สุดเธอก็คือผู้พิชิต ครูยาซีตี
ก็ให้ซีตีกับยา ก็ให้ซีตีกับกับยานะคะมีความสุขมากๆกับที่ทำงานใหม่นะคะ
ครูซีตีและก็ครูยานะคะขอให้มีความสุขกับสถานที่ทำงานใหม่นะคะ
ก็ขอให้ครูซีตีแล้วก็ครูยานะคะมีความสุขกับที่ทำงานใหม่นะคะแล้วก็ เจอเพื่อนที่ดีๆเหมือนที่นี่นะคะแล้วก็ยินดีกับทั้งสองมากๆเลยนะคะ
กะยากับกะซีตีจะอยู่ในดูอาของเราตลอดไปนะคะ
บันทึกในความทรงจำ
ก็กาฟ้าก็ขอให้เด็กยากับเด็กซีตีนะ ไปคอนเวลในส่วนของกาฟ้าก็ขอให้เด็กซีตีกับเด็กยานะมีความสุขกับสถานที่ใหม่โรงเรียนใหม่เพื่อนใหม่ๆแล้วก็ขอให้ รายล้อมด้วยคนดีๆคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันคอยเชื่อช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สองสองคน
ค่ะก็ขอให้ทั้งสองคนนะคะมีความสุขกับสถานที่ใหม่แล้วก็ให้สถานที่ใหม่รักทั้งกะยาแล้วก็กะซีตีเหมือนที่พวกเรารักนะคะแล้วก็ขอให้ อยู่ด้วยรอยยิ้มตลอดไปพวกเราคิดถึงตลอดเลยนะคะ
ขอให้ครูยาและครูซีตีโชคดีมีความสุขกับโรงเรียนใหม่
และขอให้เป็นที่รักของเด็กๆและเพื่อนครูทุกคนตลอดไป
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่า
รัก และคิดถึง
ครูซี
ตี
และครูยา
ตลอดไป
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วง
ในนามของโรงเรียนบ้านซีโปขอแสดงความยินดีกับครูทั้งสองท่านพวกเราภูมิใจในความสำเร็จครั้งนี้และจะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
ภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม